จะเอเอมาลินไอคิวได้มื้อนี้ได้
จะ
หากระตื่นนอนยิ้มเป้ยิ้มแป้นโอ้ย
แล้วก็ตื่นนอนสบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีป่าลุงเลยลูก
<coughs> สบายดีปะลุงนะลูก
สบายดีป่ะลุงไว้ไว้
สบายดีปะลุงไหม
อืมอืม อืม
มาหมัก
งามหม่ำบ่
เอาเนยมาหาได้เหมือนนี่ป้าผู้หาวผู้
ยังห่าวอยู่เด่น
โธ
เจ็บปากประจากบ่อยกินข้าว
อืม <laughs>
นั่งปวดโอเค
อีหยังห้องเอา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 เป็นหยังเอาเอาเป็นหยัง
จ่อยแล้ว มาหยอดมาซองทำมือมา
สบายดีเด้อพี่น้องผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพบพอกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาลินนายคิวได้เหมือนนี่ได้มาไกลพี่น้องเอ้ย
ลูกศิษย์มาน้องตัก ดิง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 ใหญ่เลยดิสีใหญ่เลยดิ
เพิ่นยังบ่ลึงเพิ่นยังบ่ลึง
อีแห้งจะไปหาแต่หมูลินแต่น้ำ
อืม อืม
ลินแต่น้ำก็ขี้ละดิ
บายดีป่ะลุง
กินนมเลยกินนม
ไปกินนม
สวัสดีพี่น้อง นอนก่อนเข้าพักผ่อนจัดเนี่ยจากบาท
อืม อันนี้ขึ้นมาเฮือน
ว่าเสียมันออกนมอีกแค่มือ
หญ้าเฒ่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นมาบนเฮือนหญ้าเฒ่าเพิ่นเฮือนบนเฮือนป้าเฮือนหญ้าเพิ่นเนาะ
อยากกินนมปวดปวดจะสดแจ้ จะสดแจ้มันปั๊มกินอ่ะถ้าหนังอยู่มันก็โยกฮะลง
บนมันเขาเจ้าคายโลงศพพี่น้องเอ้ย
มันปั๊มกิน
อืมแล้วก็เราก็ดีอาจจะสูงมึงจะยังทา
อ่า เจอก็ห่อ
แล้วก็ห่อกับหลีดได้ทำ
บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องแดดแหมป้าเถอะ
ถ้ามันออกนมมันจะกินผักมันจะกิน
มันได้ปีแต่แล้ว
ปีปีที่หาแล้วตัวนี้
ทูเบอร์ได้มื้อนี่ได้
บ้านแม่เนี่ยเห็นเลยน้ำลูก
คนดังนะ
มันดังบ่
มาเฮือนคนดังได้มื้อนี้ได้
บ่กล้าออกเพื่อนนะ จนบ่
เบิ่งอยู่ได้จะไล่สดไล่หยังก็เบิ่งอยู่ได้
มีอะไรโหลด
จนบ่จะกล้าออกเพื่อน
ไม่บุ้ยบอกเออมีบอก
ต้นบ่ขี่รถมาอยู่คือบ่เห็นมีรถ
เป็นหยัง
ว่ารถต้นอยู่ไหน
บ่เออชอบแม่บ่เห็น
นี่รถจ้ะ
ถ้าแลนให้ละอันนี้ต้องไปเอาเด้
แม่น่ะถ้าไผตัวนั้นน่ะ
อ่าอ่า
ทำ
คอยโทษแล้วผ่านมันบ่ฮู้เรื่อง
อันยังข่าวตาบ่คิว อันเนยกับบูวะปือวะอย่างนี้สบายดีปะลุงไว้ไว้ ฮะ สบายดีปะลุงเร็ว
เออ
อื
เนี่ยมาเลยพากันมากินนะไหม
ม อืมตอนนี้กำลังกินตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกัน
สบายดีพี่น้อง
เคลื่อนที่พี่น้องเอ้ย
มีแต่คนขาวๆงาม
เคลื่อนที่เมื่อเนี่ยมากินอยู่บ้านอาป่งเลย
ๆมากินไก่เนาะ
กินอยู่ไกลกินอยู่เฮือนบ่แซ่บโอ้ย
สบายดีไปลุงละม้อย
สบายดีนะลูก
ไอ้ก็เด้ง
อืม
อย่าบังปลาลูก มานั่งพี่ลูก
บ่บ่บางดอกนางรถ อืม
ใช่แล้วเนาะมาเลย
เขาโหลดเขาโหลดเออ
พอบถอดหมวกก็ได้แล้วเนาะ
ได้
ผมสีข้างล่าง
ว่าสิโปะได้กินข้าวค่ะ
ผมขาด
ตายแล้ว
อืม โอเค
อย่าให้น้องกินได้เลยส้มหล่นบ่ปล่อยกัน
สวัสดี พี่น้อง
อันนี้เพิ่นกับยูทูบเบอร์เด้อนี่เด้อ
ฝากฝากช่องมาหน่อยเคยหลานเด้อพี่น้อง
<laughs> ฝากติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง
ช่องใหม่คนดังมามาหาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยตายเลย
เมื่อไรยังตอนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ทางผู้ตัวขาว
ได้ ได้แต่
ดังแต่เสียงโหลดเด้อ
ไม่
ได้แต่เท่านี้นะพี่น้องเอ้ย
มันพูดกับท่านยาแรกนะเรา
อืม
ของกินกันนี่
ไปเอา
ดังแต่เสียงโหลดนี่แล
ตอนรั้บมัน
ว
คือมันหนึ่งลายเนี่ยค่ะแม่นเบิดบ่
คนดังพี่น้องเอ้ย
เออก็แม่นเบิดแหละ
มันมัก
ดังแต่เสียงห้องนี่แหละเนาะ
มามามาพี่น้องมา
ไปะกินน้ำกัน
ถ้าลูกต้องเว้นเขาคอยกินคือบอม
ไปสดก่อนจะคำ
อืม
แบ่งเขา
อืม
ต้องเฮียนแล้วก็กิน
อืม
ไปทางนั้นแล้วบอมแบ่งใช่ไหม
อันนั้น
มา
เลย
บอกกระป้อมนะ
พากันกินน้ำเย็นบ่น่ะบ่ คือบอมแบงบ่
แม่นบอมแบ่ง
มาบ่ทันกันซ้ำเนาะ ครับ
ยาบ่ต้องให้มันกินได้ยาอันนั่นแข็งนั่น
ร้อยร้อย
สบายดีเด้อพี่น้อง
คิ้วนั่น
กินน้ำกันเด้อ
อืมเห็นอยู่ดอกอ่ะ
ร้อยอาจารย์นั่นแหละหายใหม่เนาะ
มาต่างถิ่นได้เหมือนเนี่ย ไว้อ่ะของจับ
เออเราแหละค่าแต่ทำความสะอาดเราห้องปลงมากเลย
ไป
เอาออกเป็นมาค่ะ
ขึ้นบ่
ยายบุญนะ
ทั้งนี้ทั้งเทิง
ลงที่ได้เนี่ย
ทั้งนี้ทั้งเทิงได้เลยว่าลงกับขืนได้งงเลยเนาะ
อืม
ยายบุญนะบอก
อืม
อืม
เออ เนี่ยรถเราอยู่ถึงบ่
อืม
เราบ่มีรถ
เอาบ่มีโหลดป่ะจ๊ะ
อืม
เราบ่มีรถ
ร้อยคือบอกกินลุงน้ำ
ว่าเราบ่ขึ้นมานะ
ส่วนละลงของไปงมกับแป้งเราว่าบ่มีผู้ชาย
กินบ่ บ่แม่ตักให้ร้อยเด้อ
อืม
นี่ร้อยนี่แม่ตักให้ลูก
บ่มีผู้ชายกับญาติได้เนาะ
ได้นะป่าป่าน้อยร้าย
คิ้วคิ้วอย่ากินนะลูก
บ่ได้ไปหาปลาไปหากับแป้ง
บ่มันอันนั้นคือยามันมันลิ้นอันนั้น
มันบ่ได้กินบ่
อืม อืม
แม่ตักให้
ยืนนับ
แม่
ลูกสาว
กันนะลูก
แหงบ่มีเงินตายแล้วคันเป็นบ่สบาย
เอาลูก
ตัวตายจะเมียนโลก
ไปกินกับเอื้อยติ
เป็นหยังดอกมันเปิด
อืม
เอื้อยบ่กินมาเลย
บ่สบายลีก็จำเป็นนั่นแหละ
บ่กินบ่เหรอ
คอยแห้งร้าย
คือบ่กินมัน
อย่านั่ง
คอยแห้ง
เรากินบ่ได้บ่เป็น
คอยแห้งซ้อมผู้บานดีกว่า
ได้ถอดไข่ขัวไข่บ่แม่นถอดไข่
นางสิเกมบ่ลูกแม่สิปอดมาได้ไหม
คอยแห้งแล้วเอาละก้นเลย
มาไว้
ส่งคนนี้ไปห้องหมอมาหลับพนักกันแล้ว
เอออันเนยยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าบ่ได้นะมาแม่
อืมมันไม่ร้อย
ลูกศิษย์ละยามอ๋อ
โอ้ถอดไข่เพิ่น
ขัวไข่บ่แม่นถอดไข่ขัวถึงหอม เป็นไงเทมบ่
แซ่บ
แซ่บพอดีแซ่บ
จะมาครอบมันอยากให้มันมันละ
ร้าน ร้านกระแทมมาเบิ่งมาสองคน
มันของเต็มตู้นางเบิด
บอก
โจมันโอ้ยเสียดาย
มันเป็นยังมันขนาดเนาะ
จังว่า
ของเฮาก็คือ
แม่
เก่า
กัน
ไปว่า
คือการจะใส่ตู้ของเฮาคือกัน
ใช้ช่องฟีดแล้วบ่
ว่าจะเอาทิมละ
เน่า
อืม
เดี๋ยวแป้วใหม่บ้านนี้นะ
บ่ลายเลย
เอาอยู่จังเลย
พี่น้องวัดเด้ กองจำทูน
ว่าเอาลีจะมีบอก
ได้ทาง
โอ้ย
ทางเมืองเลยเนาะ
บัดเมื่อนี่แหละ
เหวยเอาบอม
เดี๋ยวสิเสียงนางวัดนำซะนะ จักกันนี่
อืม
บักไกลๆนะคือว่าแต่น้องวัดมาน่ะเนาะ
คุณเจ้าว่าใกล้ป่ะนะ
อ๋อบ่ได้ใจแล้ว
เอาแบบเคยเที่ยวนี่
เราเคยเที่ยวแล้วเฮา
เราบ่งจัก
เฮาว่าใกล้ได้บ้านเมื่อกี้
เราบ่งจักก็ว่าไกล
เจ้าอัน เฮิงมาเทื่อหนึ่งคือไกลเลย
อืม เจ้าเชิงโย
เฮิง
ค่อยไปแถวนี่เข้า
ยับเข้ามา
เอาเดียวเราเกี่ยวใหญ่ไปนะ
ไปมาบอนาจ่ายไก่
อืม
ว่าบ่ได้เฮิงไหมเนี่ย
อืม เขาก็ลิ้นอะไรลูก
ไปไป
ไปช่วงเครื่องย้ำพ้นขึ้นทั้งบ้านเจ้า
อืม
คนเจ้า
โง่ทั้งพูดบ่เด่น
ไปกินน้ำเชย
อืม มันเกิดทางนู่นนี่ออกทั้งนั้น
คนยาม
อืม
ออกทั้งบ้านเจ้าละ
พ้นเสือทางหนึ่งบ่ได้ไปพูดแล้ว
แม่นบอดี้อะไรยอมรับ
อืม ทางโอ้ย เฮ็ดบ่ลูก เฮ็ดกับบ่กิน
อันนี้นี่นี่นี่
มันเด็ดเที่ยวร้ายเนาะ
นี่ อันแรกนะคะตัวดอกบินกูเนื้อล้างในความถึงกุ๊ก
อืม อืม
โทษแล้วก็จะเลย เว้ยเอ้ยนั่ง
แล่นอะไรอรอเลย
เสียงคิ้วไว้
วางมานี่ครับว่า
บุญไงกุ้ม
คือจะออกน้ำกินอยู่
ทั้งหัวเข่า เข่าก็เต็มติ๊บไปแล้ว
มีหมูแล้วนี่
บ่ชอบแม่ งานจะโฉดจะทะเบิ้ง
อ่าเสียงใหญ่
อืม เรื่องของเวอร์เวอร์มาแล้ว
อืม
ไปโสก็จะอยากจะแม่นมันบ่
ๆไหลจับไปเลย
สิพาป้าไปบ่จังหน่อยได้ไหน หึ เออ บ่ได้จะไปเที่ยว
จากเมื่อสิมาสู่ไปงมกับแป้งอยากไปหาหลินแบบนั้นเหรอ
อืมไปดินคลองเนาะ
อืม
ม่วนแล้วยัง
พอก็อยากไปได้
เข้าไปแซว
ถือข้าวไปกินเนาะ
คือบ่อนเฮา
ส่วน
แม่น
ไปกับบัน
เอาต้นเด้อต้นที่ไปตึกปลาน่ะจุเจ้ากันหนัก
ถือปลาปิ้งกินเยอะอยู่เทิง
จุเจ้ากันหนังใส่ขี้ให้ต้นตึก
ได้แล้วเขาจอไป
เออแม่นได้เนาะ
อืม
จอไปวันคืน
มือใหม่
อีหมอก็ใส่
ก็ได้
ได้
เรือ
ส่วนเนี่ย
ป่า
นะ
เด้อโทรหาเด้อแบบบ้าน
เออเออเต็มเต็มกับกระติก
เนี่ยอีหมอก็ใส่เรือ
เออจังไป
เข้าไปนะ
นะ
สิมาแต่สิมาแต่เด็กแหน่นี่สวยแฮง
หลายๆคนมาจากม่วนนะนะ
ลุงตาไปเมื่อน่ะ
ป่าน้อยนะ
ฮะ
เต็มกระติกบางใหญ่น่ะ
อีหมอก็ใส่
ปลานะ
ป้า
หวาน
เรือและ
โอ้ได้หลายปลานั่นบ่
อีหมอ
เออ
เฮ้ย
ได้คันปะ
ไม่ใหญ่แฮงมากแล้วปลาของ
ได้
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่พอ
อืม
คันอยากไปละมาแต่
ส่วนต้นไปมันตึกนะจุเจ้าเป็นคนใส่ขี้ให้ไหม
สี่โมง
เจ็ดแปดโมงละมาแล้วเมื่อเจ็ดแปดโมงเช้า
อืม
มาฮอดพี่เจ๊เป็นมงนั่น
หมอก็ใส่เรือและ
มันมันสวยนี่มันไล่กันป่า
ค่ะก็ได้
แม่
เออ
ป่าน้อยป่านะ
น้ำจนคุ้นหัว
ว่ากันว่าสิไปพุ่นก็สิมาแต่เช้าๆพุ่นแหล้ว
อืม มาเช้าไปกินข้าวเพลคุณเลย
เศร้าโตน่ะเต็มบ่อยาก
เรือเนาะ
มาแต่หกโมงเลยนะ
ไปได้นะ
อืม
เพื่อมาหอดพี่เจ็ดโมงเขาก็ลงกันเนาะเจ็ดแปดโมง
อืม
แม่นแม่น
ไปกินข้าวดอนถือข้าวอันนั้นอันนี้ปลาแดกเป็นนัวไป
อืม
เออถือแต่ข้าวกับแจ่วกับ
อืมบ่ยากเดี๋ยวมาลด
ป้าก็พากินน้ำ
ได้กินเนาะป่า
อืม
ป่าน้อยนะ
อีหมอก็ใส่เรือและ
อืม
ตัวใหญ่เนี่ย
อืม
มันอยากยาก
พ่อใหญ่แล้วว่าได้คันสมมุติไปหาปลาเนี่ยพ่อใหญ่แล้วว่า
กินแล้วจะไข่นะก็ขัว
บ่ต้องห่อแนวกินเลยห่อแต่แจ่วค่ะฉันห่อแนวกินน่ะขี้ช่วยแล้วอะ
อืม
บ่
แม่นอ่ะ
เราให้ห่อแนวกินให้เราปีกายนี่
แม่นนะ
เป็นน้ำชูนี่แหละห่อแนวกินให้กูแล้วอ่ะ
อย่ามันบ่ได้บ่
บ่ได้ปลาเลยเด้เรา
อืม เป็นไงจ่อยฮะ
อืม
ย่านเป็นหิวเด้ย่านเพิ่นหาปลาบ่ได้เป็นย่านเพิ่นหิว
อืม
น้ำคลอง
ประมาณนี้แหละที่คงกินไป
อืม
โอ้
เอาเลยลูกจะกินอะไรไอออกออกมันได้เอื่อยมันกินเอื่อยให้น้องจะปีแหละ
โอ้ ร้องเพลงอีก
กวนบุ้งก็ได้แล้ว
อันเนยนะ
เอออันนั้นน่ะ
ทำจิ
สามปีปลาย
ไปหลายคนกวนบุ้งเขา
เรือซ้ำ
อืม
เรือซ้ำ
อันนี้ สองพันสิบแปด
บ่แม่นและ
หาปีมัน
สี่ปีเนาะ
ไปสี่ปีแล้ว
เออ อ่อนเอื่อยนะ
เก้าสามสิบเอ็ดสองสามสามหาปีนี้เอาไอ้นะ
อืม
นะบอก
อืม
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 ก็ถ้าแต่งงานมาในกะสี่สี่ปี
คุณพ่อมันเถาเลยสิ เท่าน้อยนะ เป็นหมูสาวแล้วนี่ได้หนึ่ง
อืมยังร้อยค่ะสิไปฟังเพื่อนอีกเลยโอ้ยอย่าเพิ่งไป
ว้าวอ๋อเป็นภาษาอยากไปปัดเฮือน
อืม ลูกสาวเดียวกันเลย
อืม
อืม
ใส่กับสองคนเนาะ
อย่าบังกล้องเลย
ไปปัดเฮือนแล้ว
ร้านเอายังลงนะเด้อ
ยังนะ
เออยัง
พวกไปเรียนเขาไปคู่มือเนาะ
อืม
เขาเขาดอนเนาะไปเรียน
อืม
มันหัวไหม้แล้วจะแคบ
ตึกปูตึกปลา
ไปน้ำเอื้อยเลยเฮ้ยเฮ้ยสิไปน้ำเอื้อยเลย
มาแม่มาแม่ มันแดดนะลูก
วันเสาร์วันอาทิตย์จังไป
คนเต็มนะเพื่อน เพื่อนมีฮอดอันเตาแถวดอนเซงนะ
ลงคู่มือเนาะเขาเจ้าไป
เตาเต้ายังเขาเจ้าเห็ดกับเขา
ไปยาม
ฮอนๆแบบนี้เขาจะลงคู่มือเป็นคนหนึ่งลงคู่คน
เออ
เต็มอยู่ดอน
หักใกล้เติบบ่นี่ไป
บ่ไกล
บอกใกล้แต่มอนี่ไป
ก็บ่ได้ไกลนะ
ไปยะ
โอ้บ่น่าไปนะ
อ่ะ
บ่ไกลนั่งเรือเข้าไป
ไม่เดียวนะ ไม่เดียวเคยไปบ่
เนยเนย
เคยไปแต่หนึ่ง
เบิ่งน้อง
เออ
เบิ่งน้องนะลูก
ไปพาชิมดีดีก่อน ตามปีกันลัง
สามเลย
ตามปีกันลัง
อืม
สีขาวซ้ำแล้วหนึ่ง ยังนี่แป๊บเดียว
ช่วยแต่ว่า
อืมแบบเดียวเนาะ
ครับเดี๋ยวก็ฮอตปีหนึ่ง
คือจะม่วงสู่กิน คือม่วงที่เก่า
อืมหมกหมอยังซื้อนะ
ม่วงยังที่ผสมกับผสมยังเขาเอิ้นพาลานไปยังไง
แถวนี้บ่มีหมกม่วงบ่
ก็นางอ้นได้เห็น
บ่แม่นเหรอ
นี่
นี่
อ้นมะม่วงเนี่ยอ้นเฮือน
วางน้ำหอม
ส้ม อันเฮือนเขา
อืม
ตำกินน่ะบ่ได้สมนะเนี่ย
ซ้ำ
มองไหม
พอกินได้
เออ
จะตำใส่ว่าผักบัวใส่ปลาแดก
เจ้าเขาไปตามมาเถื่อ
จั่วกินน่ะ
เขาเคยมาแล้ว
ว้าวไอคิวคุณเห็นหน้าบุแท้นี่โมยุโมยุเลยโอ้ย อุ้ยเห็นหน้าบุโมยุโมยุพอ เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสบายดี
กระป๋อมไข่เลย
โอ้ยอยากกระเป๋าใช่บ่เรียน